สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับ เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Area 51 เอ็ดเอ็ดครับอย่างแรกต้องกด play ไปเลย Classic Mode แล้วกดดับ normal กันเลยกันนะเห็นหน้าโซนิกเมื่อกี้เหรอก็ต้องรอโหลดสักแป๊บหนึ่งนะทุกคน ไม่สักแป๊บ แต่มันนานเลยแหละก็ต้องรอไปสักโอเคเข้ามาได้แล้วครับ โอเคครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Roblox เลยครับผมแล้วก็จะมาเล่นแบบที่ชื่อว่า Area 51 นะครับ เราจะต้องฆ่า killer เอ้ย เราต้องฆ่าฆาตกรหรือไม่แล้วก็ฆ่าพวกเดียวกันเองเนี่ยก็ได้นะ แต่มันจะมีให้เลือกเป็นฆาตกรอยู่ เดี๋ยว EP หน้าเขาเลือกเป็นฆาตกรก็แล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยไอเอเลี่ยน อย่ามานะปะโอ้โห วิ่งโคตรเร็วเลยอะทุกคนวิ่งโคตรเร็วเลยช่วงครับ เนื้อฮ่าฮ่าฮ่าเนื้อเอาเฮ้ยตอนนี้มี obby บางสิ่งบางอย่างเลยทุกคน เราจะต้องเอาเพ่ obby ขึ้นไปข้างบนทุกคนเป็นการ obby ที่โคตร easy เลยทีเดียวทุกคน โอเคได้ปืนมาแล้วหุ้ยปืนอะไรเนี่ยปืนเลเซอร์ทางนี้มีอะไรโอ้เข้าได้ด้วย ไม่มีอะไรเดินตามมานะ ไม่มีอะไรเดินตามมานะ ไม่มีไม่มี โอ้ my god อือหือไม่มีอะไรไม่มีอะไร เฮ้ย ว้าว <gasps> sniper โอ้ my god อะไรมันน่ะอะไรมันน่ะโอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนโอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนโอ้ยเจฟ the killer ยิงไม่โดนเอ้ยวิ่งก่อนทุกคนวิ่งก่อนวิ่งก่อนเมื่อกี้ไม่มีไม่มีทุกคนไม่มีปุ๊บนี่แน่ยิงโอ้ยนึกว่าจะไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยตกใจนี่คืออะไรอะเฮ้ยตัวอะไรน่ะตัวอะไรอะทุกคน เมื่อกี้ผมไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมมันตีทะลุพื้นดินได้อะ ไปหาปืนอื่นก็ได้ทุกคน เฮ้ยอะไรอุ้ยสีเขียวเอเรียน เอาไงดีเอาไงดี กายแล้วต้องรีบหนีก่อน ตามผมมาผม มันตามมาปะผมมันไม่ตามมาทุกคน ต้องรีบหนีหนีหนี เราต้องหนีไปจากที่นี่ นี่มันปืนนี่นานะ สุดยอดไปเลย ปืนอะไรฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จะรู้ เฮ้ยตกใจเพื่อน วิ่งหนีกันทุกคนวิ่งหนี เฮ้ยตรงนี้ไปตรงนี้เลยเดี๋ยวตรงนี้ไม่รู้ภาพอะไรเนี่ย เหมือนเป็นเจ้าสครีมแอบมองมา คิดไม่มี เฮ้ยอะไรอะพริกอะพลันช์ เนี่ยมันเป็นรูปสีม่วงๆคืออะไร เฮ้ยรอหนึ่งทุกคนเราต้องรอ เฮ้ยเฮ้ยปืน enchant นี่มันปืน enchant นี่นะ ไฮเทคมากทุกคน โอเคเราต้องไปที่อื่นก่อนแล้วล่ะ ตัวเลยเดินผ่านไปนะ เอาชวบยิงไปทีนึง เจเข้ามาเยอะเหรอไม่ใช่มันชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้ เฮ้ยโซนิก ฉันเห็นคุณเฮ้ย อะไรอะ Growth Flake อ๋อ มันชื่อ Growth Flake ก็ไม่ได้ชื่อสครีมสินะ เฮ้ย เฮ้ยโซนิก โซนิกตาย เฮ้ยตรงนี้ขึ้นมาขึ้นไป นี่คืออะไรเนี่ย กดปุ่มเล่นเล่นได้ โอเค เฮ้ยอีกหนึ่งชอบกดไปดู เฮ้ย ปืนแบบปืนอะไรวะจำไม่ได้ ปืนพกปืนพก มันจะมีตัวอะไรเกิดไหมเนี่ย เฮ้ยตรงนี้มีถังขยะแล้วช่องเองก็เข้าได้ เอาไงดีอะ ถ้าเกิดเข้าไปนี่คือเรามีหวังตายแน่ อะ ผมได้ตายลงแล้ว เพราะว่าเราไปหาปืนที่อื่นเถอะทุกคน ทวม ตัวนี้มีอะไรเนี่ยมีลิฟต์ ครับ เฮ้ย กรุณารอสักครู่นะทุกคน โอเคมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเรา เขาไม่มีตัวอะไรหรอกมั้ง นี่มันห้องน้ำนี่นะ เอ้ยตรงนี้มีปืน เดี๋ยว โน้ตทุกคนเมื่อกี้มันเหมือนมีอะไรเข้าตา เฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรหรอกมั้ง โอเคเราต้องขึ้นไปด้านบนเหมือนเดิมทุกคน เดี๋ยวพวกนี้มาใส่ได้ปะเนี่ย ใส่บันได โอเคเราต้องรีบขึ้นไปด้านบน โอเคกรุณารอสักครู่ทุกคน โอเคเลยทุกคน ก็เลยโอ้ยเดี๋ยว กำลังฆ่าเพื่อนโอ้โหเจ็บเจ็บ เฮ้ย เจ็บโอ้โห ฉันสามารถฆ่าเชฟได้เลยอย่างนั้นหรือสไลเดอร์แมน ช่วย เฮ้ย โอเคทุกคน ไปที่อื่นก่อนไปที่อื่นตัวอะไรน่ะโอ้ยเดี๋ยวเจ๊ขึ้นมาโย่ชวบนี่แน่ โอเคทุกคน เราชนะเจ้าได้มาแล้วเราต้องออกไปข้างนอกก่อนทุกคน อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรน่ะ ไปกันไปกันไปกัน โอ้ย ไปหาปืนก่อนทุกคนไปหาปืน เฮ้ยมีตัวใครคนอยู่เนี่ย เฮ้ย โอ้ยบอลโหที่คนซื้อในแมป มาแล้วมาแล้วบอลที่คนซื้อในแมป ไม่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  ช่วย เอ้ย ต้องรีบหนีก่อนเอ้ยอะไรเนี่ย ไอ้โค้ดเหรอ ในเวลาต่อมา อ๋อกำลังใส่รหัสเลย มึงฆ่าวันนี้ก็ไม่ไหวนะเฮ้ย ทวบมันจะป้วม พื้นแตก เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่มีอะไรเนาะ โอเค ไปกันเลยลูกเขาไปกันเลย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมีทางนี้มีทางนึงแต่ว่า เอาเฮ้ยโซนิกมาอยู่ห้องนี้ได้ไง มาหาปืนก่อนทุกคน เอาช่วยแอป เอาช่วยแอปช่วยแอปโอ้ my god โอ้โอ้เฮ้ยมันสามารถใส่ลูกน้องออกมาได้ โอ้ยล่ะชิบกายเอาวิ่งหนีก่อนเลย โห นี่เอาไงดีเอาไงดี เอาไงแล้วก็แบบนี้ก็ฮึบชั่วอ้า มันมีทางอยู่ทุกคนผมก็เลยกระโดดไปอะไรของมันวะเนี่ย ต้องกระโดดไปอีกรอบหนึ่งใช่ปะ โอ้ยเหนื่อยจริงๆเลยการเล่นแบบนี้นะทุกคน ประสาทแตกมา สมองผมจะแตกออกมาเป็นสองข้าง ลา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  คืออะไรไม่มีอะไรจริงนะ เลยกัน โอเคนะทุกคน ปืนทั้งหมดใน area ปืนทั้งหมดใน area ห้าเลย ปืนทั้ง โอ้มัน มาตั้งแต่เมื่อไหร่เฮ้ยทุกคนเฮ้ยมันตีผมโดนด้วยเหรอ ชวบ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้โห อะไรอีกกันเหรอเนี่ย เฮ้ยนั่นมันตัวนั้นมันอะไรอะทุกคนผมจะลองเดินไปดูนะทุกคน อะไรอะ อะไรอะ เดี๋ยวผมชี้เดี๋ยว ฮ่าฮ่าเฮ้ย ขึ้นได้ เดี๋ยว อยู่ได้ ฉันตายเหรอเนี่ยแค่นี้ฉันก็ตายแล้วเหรอพัว โอ้พื้นแตก ว่าเราต้องเดินไปด้านหน้าทุกคน ผมคือหน่วย กาดจากสควิดเกมผมต้องวิ่งไป เอาปืน sniper แวบชวบหืม ครับเคยไม่มีใครอยู่สินะ ตัวอะไรไล่ตามเพื่อนอยู่อะน่ะ คืออะไรน่ะอุ้ยเดี๋ยวโอเค เรารอดมาได้ทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเล็ก เฮ้ยเดี๋ยวยิงมันไม่โดนเฮ้ย เจ็บ เป็นบ้าเลย อ่ะกดแล้วหาย บัว เฮ้ยอะไรนะอ๋อไม่มีอะไรอ่ะทัวร์ครับ โอ้โหมันพุ่งมาจากไกลเอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ คราวนี้ผมฆ่ามันได้ทุกคน ทัวร์ ต้องเดินไปแบบโคตรช้าทุกคน โอเครอดทุกคนรอดเฮ้ยปืน M16A2 ผมก็ไม่เคยเล่น Free Fire ด้วยสิ ผมก็ ช่วย มาฟังเสียง ผมจะแค่ เฮ้ย โอ้ยนี่เนี่ย ฮะอีกาเฮ้ยแกตายแล้ว นี่ โอ้ย โอ้ย ไม่รู้ก็ไม่รู้ ทุกคนรีบหนีรีบหนี คลิปนี้ผมจะขอตัดต่อให้แบบ โหดๆแล้วก็เอ้ย เฮ้ยมันมีปืนหลายอันอยู่ในอันเดียวกันทุกคน ชวด อุ้ยใคร sniper เลยเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว โอเคอย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ Hello guy Guy I am stuck กระตึ้น เอ้ยอะไรเนี่ยตึ๊ด เขาปิดเสียงหน่อยก็แล้วกันเสียงมันโคตรจะดังเลยอะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีปืนด้วยเหรอเนี่ยอะไรเนี่ย สวิตช์บ้าบอกอะไรอะ กดมั่วๆ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคนเราต้องรีบหนีจากฆาตกร ถูกแล้วถูกแล้ว แล้วใครมันขังผมวะเนี่ย มันต้องเป็นคนที่แกล้งผมแน่ๆเลยทุกคน ห้องนี้มีอะไรไหม มีท้าย sniper หนึ่งอันด้วย ว้าวทุกคนเราต้องรีบหาทางออกขึ้นไปด้านบนให้ได้ โอ้ยโอ้ย โอเคแล้วคนผมกำลังขึ้นไปด้านบนนะ ว่าไงทำไมขาดด้วยล่ะ เธอ โอ้เธอไม่ได้ทำร้ายเราแต่เดอะเล็กมันทำร้ายเราทุกคน เธอเขาเป็นคนดีนะ เธออย่าเพิ่งไปไหน เดี๋ยวเขาไม่ฆ่าเราแต่เขาจะฆ่าฆาตกร เขาเป็นฉันนับถือในตัวเธอมากฉันนับถือในตัวเธอมาก ฉันนับถือเธอ เฮ้ย เอาช่วย โอ้ยทุกคนรีบไปก่อนดีกว่า อะไรนะ อุลัว เฮ้ยมีสมุดด้วยมีสมุด สมุดหรืออะไรอ๋อไม่ใช่ มีอะไรอยู่ในกระเป๋าผมไหมเนี่ย โอเคไม่มีนะไม่มี โอเคทุกคนไม่มี แล้วก็ไป ใช้ปืนไหนดีใช้ปืนไหนดี อะไรอ่ะ โอ้ยเจ๊บีคิลเลอร์เข้ามาอย่างนี้ได้ไง เฮ้ยตัวแต่อ้าย ปืนผมกระเด็นเลยเมื่อกี้ปืนผมกระเด็นเลยทุกคน <laughs> โอเคทุกคน ก็คลิปนี้ก็นานแล้ว โอเคเดี๋ยวผมจะไปเล่นอีกรอบนึงนะ โอเคเดี๋ยวผมขอ แก้ระบายจากตัวนี้ก่อนนะทุกคนจะไป obby เขาอยากเปิดเสียงดังๆนะท่านผู้ชมนะครับ ผมเกือบตกใจทุกคนแต่ว่าไม่ได้ตกใจเท่าไหร่นะ เพราะผมเคยเจอสิ่งที่น่ากลัวกว่านี้ มาแล้ว ยังไงล่ะ ช่วย คืออะไรทุกคน อะไรนี่อะไรอะไรอะไร เอาไหนดีเอาไหนดี เอ้ยเดี๋ยวกลับมาที่เดิมทุกคน กลับมาที่เดิมตรงนี้ เฮ้ย ยิงซ้ำไปหนึ่งที มันรออยู่หน้านี้เลย โอเคลูกคนเป็นปืน ไปกันทุกคนไปกัน มีคนมาเล่นด้วยสินะ เดินแบบปลอดภัยทุกคน เดินแบบ safe ชวบเราได้ก่อนนะ โอเค ไปกันทุกคนไปกัน มาสิ สวป ไอ้ตัวติดพื้นอ้อตายอีกรอบหนึ่ง โอเคแล้วกันครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับถ้าชอบมากก็ ครับถึงแม้นะครับผมก็เป็นนักพยากรณ์นะครับ และผมก็เป็นนักสะกดจิตด้วยนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ให้ทุกคนนะครับทำตามผมนะครับ ให้ยกนิ้วขึ้นมานะครับแล้วกดไปด้านล่างนะครับกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะครับ โอเคขอบคุณที่รับชมส่วนวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ